สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้ดูระบบเบรกของ induction motor นะครับ ซึ่งเป็น mechanical brake นะครับโดยทั่วไปเบรกก็จะมีอยู่ 2 ระบบนะครับก็คือเบรกทางไฟฟ้าแล้วก็เบรกทาง mechanic นะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์ตัวนี้นะครับเวลาใช้งานเขาจะใช้อินเวอร์เตอร์ในการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นช่วง slow down นะครับ ช่วงลดความเร็วลงเนี่ยนะครับ induction motor จะกลายเป็น gen นะครับจะทำหน้าที่กลายเป็น gen กรณีที่ความเร็วของโรเตอร์ มากกว่าความเร็วของสนามแม่เหล็กหมุนนะครับมอเตอร์ก็จะเปลี่ยน machine ก็จะเปลี่ยนสภาพนะครับจากมอเตอร์กลายเป็น generator เพราะฉะนั้นก็จะมีตัว ควบคุม ที่ใช้ switching ในการ ต่อไปยัง RDB นะครับหรือ Dynamic Brake Resistance เพื่อที่จะเผาพลังงานทิ้งนะครับเพื่อให้มอเตอร์หยุดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็น Mechanical Brake นะครับก็คือเบรกทาง Mechanic นะครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นมอเตอร์3เฟส Induction Motor ขนาดก็1,000กว่าแรงม้านะครับ 1,150 แรงม้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ระบบเบรกนะครับ ที่ตัวมอเตอร์นะครับก็จะมี2ด้านด้านนี้นะครับ ด้านได ด้านขับโหลดนะครับก็จะต่ออยู่กับเฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองตัวนี้ก็จะไปขับกับ เฟืองใหญ่อีกทีนะครับอันนี้เป็นเฟืองตัวเล็กนะครับก็จะไปขับกับเฟืองใหญ่ นะครับ ก็จะมีอัตราทดประมาณแถวๆ7 ต่อ 1นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะ ต่อกับไอ้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ เอาไว้สำหรับทำงานร่วมกับระบบเบรกนะครับตอนนี้เขาก็จะกำลังทำ alignment นะครับก็ใช้ dial gauge นะครับในการ วัดค่านะครับ ก็จะมี ค่ามาตรฐานของเขาเท่าไหร่นะครับว่า แต่ละตำแหน่งควรจะต่างกันเท่าไหร่อย่างไรนะครับแล้วก็ด้านท้ายฝาครอบนะครับ ด้านท้ายตรงนี้นะครับเขาก็จะติดตั้ง encoder นะครับ เพื่อที่จะวัดความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ส่วนเบรกนะครับก็ มีโครงสร้างไม่ ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าแต่ละจุดนะครับก็จะมีการติดตั้ง ผ้าเบรกไว้นะครับผ้าเบรก แล้วก็ ควบคุมการทำงานด้วยระบบลมนะครับ ตรงนี้นะครับ port ที่ต่อกับลมนะครับที่ด้านข้างก็จะมี ช่องสำหรับ ต่อกับลมนะครับ ก็คือใช้ลมดันให้ผ้าเบรกยื่นออกไปเพื่อจับกับ เพลาของมอเตอร์นะครับ เวลาเบรกก็ใช้ pressure ของลมดันออกไปนะครับ เวลาจะปลดเบรกก็ตัดลมออกนะครับ เสร็จแล้ว ผ้าเบรกกลไกภายในนะครับ ก็จะใช้สปริงนะครับ ดึงกลับดึงผ้าเบรกให้จากออกนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู nameplate ของมอเตอร์ว่าตัวนี้ขนาดเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ที่ nameplate นะครับก็ดูไม่ค่อยชัดนะครับ ก็รู้ว่าเป็นมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ ความถี่ที่ใช้งานสูงสุดก็คือ 117 เฮิรตซ์ความเร็วสูงสุดที่ใช้งานได้ก็ 2,300 รอบนะครับ แรงดันที่ใช้ก็คือ 600 โวลต์นะครับ line to line 600 โวลต์ นะครับ ส่วนกระแสที่เห็นนะครับก็ 1,380 นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นขั้วต่อสายนะครับ ส่วนสายนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับระบบเบรกของมอเตอร์นะครับ ก็เอามา ให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ